สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นพระสมเด็จจิตรลดาโครงการหลวงนะครับ ออกในปี 2539 นะครับ ซึ่ง CP สร้างถวายนะครับผม ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับคราวนี้มวลสารศักดิ์สิทธิ์สำคัญเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่น เกศาหลวงปู่แหวนนะครับเกศาหลวงปู่ขาว แล้วก็พระธาตุต่างๆนะครับของหลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาว มวลสารสำคัญก็คือผงจิตรลดานะครับ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับท่านสร้างพระแล้วก็พระราชทานแก่ตำรวจทหารแล้วก็จะมี นะครับมวลสารเหลือตรงนั้นก็ขอพระราชทานมานะครับ มีเรื่องของกระเบื้องมุงหลังคา นะครับโมเสสสีทองเศษปูนต่างๆนะครับ พวงมาลัยแห้งของวัดพระศรี ของวัดพระแก้วนะฮะแล้วก็มวลสารเก่าจากวัดพุทธบาทสระบุรี มวลสารจาก นะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับผม เยอะแยะเลยนะครับของวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะนะครับมีผงหลวงปู่ดูก็มีนะครับ มีผงหลวงปู่โต๊ะนะครับ ที่สำคัญก็คือมีมาลัยที่นะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงกราบพระบรมศพสมเด็จย่านะครับ พิธีพุทธาภิเษกเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับพระเจ้าพันปีหลวงนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในขณะนั้นพระเจ้าพันปีหลวงซึ่งในขณะนั้นดำรงอิสริยยศเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จไปนะครับ ประกอบพิธีในอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ โดยมีสมเด็จพุทธาจารย์ นะครับเกี่ยววัดสะเกตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นะครับเมื่อ 28 ธันวาคม 2538 นะครับ โดยมีเกจิ นะครับชื่อดัง นะครับร่วมพุทธาภิเษกนะครับอย่างเช่นสมเด็จเกี่ยววัดสะเกตนะครับ สมเด็จพระมหาธีราจารย์วัฒนสงคราม นะครับ พระวิสุทธิวงศาจารย์นะครับวัดเทพธิดา พระเทพสุธีวัดปากน้ำ พระราชมงคลยานวัดปากน้ำ พระปริยัติ วิธานนะครับหลวงพ่อบุตรนะครับวัดดาวดึงส์ แล้วก็หลวงพ่อเกศวัดเกาะหลักนะครับ หลวงพ่อตมะนะครับ วัดวังวิเวการาม นะครับ พระราชพิพัฒน์โกศลนะครับ วัดศรีสุดาราม เจ้าคุณธงชัยนะครับ วัดไตรมิตร นะครับ พระพิ นะครับพระพิสารนะครับ พัฒนาธรนะครับ หลวงพ่อถาวรนะครับศิษย์สายท่านเป็นสายอาจารย์มั่นนะ วัดประจุมวนาราม หลวงพ่อเปิ่นนะเรารู้จักกันดีนะครับ หลวงพ่อเปิ่น นะครับแน่นอนนะครับ หลวงพ่อพูนทรัพย์วัดนางศิลา นะครับ ก็เป็นพระที่น่าเลี่ยมห้อยคอนะครับผม นะครับ ข้างล่างก็เป็นตา นะครับฉลอง นะ50 ปีแห่งการครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับผม พระราคาเบาๆนะครับ ราคาไม่แพงรายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ กล่องเดิมนะฮะเก่านะครับ ผ่านระยะเวลามาเกือบ 30 ปี ตอนนี้ 2567 นะครับ ก็คือผ่านมา 29 ปีแล้ว ครับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ